สุดยอดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า พระมหากษัตริย์ไทยใช้แต่โบราณมา สยบสัตว์ร้าย ป้องกันสัตรา เมตตามหานิยม โดยคาถาที่ว่านี้ คนไทยใช้สวดกันมาแต่โบราณ มีชื่อว่าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ คาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยโดยหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโร หรือพระภาวนาโกศลเถระ เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2375 ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สืบเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือร.5 ได้โปรดเกล้าให้ท่านเข้ามาดูแลวัดหนัง และเป็นเจ้าอาวาสในปี 2442 ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าอาราธนาให้หลวงปู่เอี่ยมเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง ก่อนที่จะเสด็จประพาสยุโรป หลวงปู่เอี่ยมทรงรู้ล่วงหน้าด้วยญาณทิพย์ว่าพระองค์ท่านจะเผชิญกับม้าพยศจากฝรั่งเศส จึงได้ทูลเกล้าถวายพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าไว้สำหรับทรงเสกหญ้าให้ม้าพยศกิน ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่ท่านบอกนั้นเป็นความจริง ด้วยราชสำนักฝรั่งเศสได้นำม้าพยศมาถวาย แต่ด้วยพระพุทธานุภาพแห่งพระคาถาและเดชะพระมหาบารมีของพระองค์ทำให้พระองค์รัชกาลที่ 5 ทรงปลอดภัยและทรงแสดงพระปรีชาสามารถปราบม้าพยศตัวนั้นได้อย่างง่ายดาย มีตัวคาถาว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ คำแปลคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโส วิเสเสอิ แม้เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงวิเศษ อิเสเส พุทธนาเมอิ เพราะวิเศษควรนอบน้อมพระพุทธเจ้า อิเมนาพุทธตังโสอิ เพราะนอบน้อมพระพุทธเจ้าเราจะเข้าถึงพระองค์ อิโสตังพุทธปิติอิ เพราะเราเข้าถึงพระองค์ก็จะปิติในพระพุทธเจ้า อุปเทศในการใช้พระคาถา ภาวนาทุกวันไม่ตกนรก เสกน้ำล้างหน้าทุกวัน กันโรคภัยไข้เจ็บ กันคุณไสยทั้งมวล ถ้าจะให้มีตบะเดชะ ให้ภาวนาทุกวัน เกิดสง่าราศี เป็นที่เมตตาแก่คนทั้งหลาย ให้ภาวนาแล้วแผ่เมตตาให้คนทั้งปวง ใครคิดร้ายก็ต้องมีอันเป็นไป ถ้าปรารถนาสิ่งใด ให้ภาวนาคาถานี้ 18 คาบ เป็นไปได้ดั่งใจนึก ถ้าจะให้เป็นมหาจังงัง ให้ภาวนาคาถานี้ 8 คาบ เป็นมหาจังงังแล ถ้าจะให้เป็นมหาละลวย ให้ภาวนา 9 คาบ ถ้าช้างม้าวัวควาย สัตว์ที่ดุร้ายทั้งหลาย ที่เสกหญ้าเสกของให้มันกิน กลับใจอ่อนรักเราแล ถ้าพูดพรายมันเข้าอยู่คน เสกข้าวให้มันกินออกแล ถ้าปรารถนาจะให้เสียงเพราะ ให้เสกสีผึ้ง สีปาก เสกหมากกินไป เทศนาสวดร้อง เป็นที่พอใจคนทั้งหลาย ให้เสกแป้งผัดหน้า เสกมงกุฎรัดเกล้า เป็นสง่าราศี ใครเห็นใครรักทุกคน อันหนึ่งให้เอาใบลานหรือกระดาษว่าวมาลงคาถานี้ ทำเป็นมงคล เสกด้วยตัวเอง สารพัดกันศาสตราวุธทั้งหลาย เป็นวิเศษนัก พระคาถาบทนี้ พระมหากษัตริย์แต่เก่าก่อน ทรงใช้ประจำทุกพระองค์แล อันหนึ่งพระคาถานี้ใช้สำหรับภาวนาสักการะ ซึ่งพระบรมธาตุ พระพุทธปฏิมา พระเจดีย์สิ้นทั้งปวง แต่โบราณมากำหนดเอาพระคาถานี้ใช้อัญเชิญพระบรมธาตุเสด็จโดยปาฏิหาริย์แล เคล็ดในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หลักในการว่าคาถาให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตมีสมาธิสูง ตั้งมั่นคาถาก็ยิ่งทรงความศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นระหว่างที่ว่าคาถาให้จับลมหายใจสบายๆ พร้อมกับการภาวนาคาถาบทนี้เป็นขั้นที่หนึ่งระดับสูงกว่านี้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาท่านใช้คาถาบทนี้โดยมีนิมิตกำกับคาถาโดยทรงพุทธนิมิตไว้ดังนี้ โดยตั้งกำลังใจเราว่าขอกราบอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าเสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้าเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเทอญ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ เมื่อว่าคาถาจบคาบที่หนึ่งก็กำหนดอาราธนาพุทธนิมิตอยู่เบื้องหน้าของศีรษะของเราและส่งพุทธนิมิตนี้เอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่สองก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์หนึ่งอยู่เบื้องขวาของศีรษะของเราและทรงพุทธนิมิตทั้งหมดเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่สามก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์อยู่ด้านหลังของศีรษะเราและส่งพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่สี่ก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์อยู่ด้านซ้ายและส่งพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่ห้าก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์อยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของศีรษะของเราและทรงพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่หกก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์อยู่ด้านหน้าตะวันออกเฉียงใต้ของศีรษะของเราและส่งพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่เจ็ดก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์อยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของศีรษะของเราและส่งพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่8ก็กำหนดพุทธนิมิตอีก พระองค์อยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของศีรษะของเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ทั้ง8องค์เรียงวนรอบศีรษะของเรา อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่9กำหนดพุทธนิมิต พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ เสด็จประทับกึ่งกลางศีรษะ เป็นยอดมงกุฎเปล่งประกายพฤกษ์ทุกๆพระองค์ เป็นมงกุฎเพชร พระพุทธเจ้าทั้ง9พระองค์ บนเศียรเกล้าของเรา เมื่อทำได้แล้วจะเข้าใจได้ทันทีว่าคาถานี้ทำไมจึงมีชื่อว่าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า และให้ทรงมงกุฎพระพุทธเจ้านี้เอาไว้ตลอดเวลาเป็นการทรงอารมณ์ในพุทธานุสติกรรมฐาน